โชว์ความแข็งแรงของร่างกาย โอ้โห แข็งแรงมากครับ เสียงปรบมือดังๆครับโอ้โหไม่ยอมนะครับยังไงก็ไม่ยอม เก่งมากครับลูกหลานของเรา โชว์ความแข็งแกร่งของร่างกาย นี่ โอ้โห ไม่ยอมยังไงก็เอาไป ยังไงก็ต้องเตะให้ได้ ยังครับยัง
ความยากของการเตะไม้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆดู หน่อย3 ปีกลายเป็นสีแดง พอเรียนครบ4 ปีทุกคนจะกลายเป็นสายดำ ความยากของเขาจะเปลี่ยนแปลง อันนี้น้องเขาต้องเตะสองข้างพร้อมๆกันในความยากอันนี้เป็นสายดำของเราน้องอยู่แค่ป.5 แต่เราให้เล่นท่ายากเลยเท่ากับท่าผู้ใหญ่ลูก ทั้งๆที่ตอนเราซ้อมมาเนี่ยพื้นที่เราเหมาะสมมากน้องๆสู้มากนะคะเพราะว่าตอนเราซ้อมเราใช้เบาะ รองในการซ้อมค่ะอันนี้ ด้วยสภาพพื้นแล้วเนี่ยน้องๆนี่คือต้องจัด balance ร่างกายใหม่ อันนี้จัดเป็นท่ายากค่ะสวิงก็คือหมุนตัวแล้วต้องหาเป้าหมายให้ได้ด้วย ลองดูคน
น้องไม้ เอาไหม
ลองดูซิว่าคนน้ำหนักเยอะๆแบบนี้ทำได้ไหม
เอามาเดี๋ยว ยังคนหวนได้ลาเนี่ย
คนที่ถือไม้นะคะ เป็นตัวแทนของภาคอีสาน ชื่อน้องแพนทีนค่ะ ครั้งล่าสุดได้เหรียญทองนะคะ เป็นตัวแทนระดับภาค แล้วก็แข่งเมื่อปีที่แล้ว ระดับชาติ เราได้อันนี้ท่าจะยากสูงสุด เราได้อันดับ3ของประเทศไทยคนนี้นะคะ เตะไม้3แผ่นค่ะ
เก่งมาก
สุดยอดมากเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวแทนภาคครับ อันดับ3ของประเทศนะครับไม่ธรรมดานะครับลูกหลานเราถือว่าสุดยอด เป็นการโชว์ความแข็งแกร่งของร่างกายไล่ทีละสีเลยนะครับที่ นะครับผู้ฝึกสอนท่านได้แนะนำไปแล้วนะครับแต่ละสีคือการฝึกแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น ไปจบที่รุ่นสุดท้ายคือสีดำครับคือเบอร์1แล้วนะครับ การโชว์ศิลปะป้องกันตัวจากคีรียิมมัญจาคีรีจบสิ้นแล้วเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆลูกหลานเรา สุดยอดมากครับในโอกาสนี้ นะครับ ผมใครขออนุญาตเรียนเชิญครับ